กลับมารับชมกรุงเทพยามเย็นกันต่อนะคะช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารและกิจกรรมที่น่าสนใจรอบรั้วกรุงเทพมหานครของเรากันค่ะ
ค่ะหลังจากที่มีการปิดนะคะทางสะพานข้ามแยกเกษตรค่ะทำให้มีการเลื่อนปิดนะคะทางแยกรัชโยธินเพื่อเป็นการรื้อสะพานข้ามแยกในการก่อสร้างรถไฟฟ้าไปในเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพราะจะต้องใช้เวลาในการรื้อย้ายระบบสาธารณูปโภคในถนนพหลโยธินให้เสร็จสิ้น สำนักการโยธากรุงเทพมหานคร สำนักการจราจรและการขนส่ง ตำรวจจราจร การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย อยู่ระหว่างหารือแผนจัดการจราจรสำหรับการรื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธิน เพื่อก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียว ส่วนเหนือหมอชิตถึงสะพานใหม่คูคต ในสัญญาช่วงที่หนึ่งหมอชิตสะพานใหม่ ทั้งนี้เบื้องต้นคาดว่าจะเสนอขอปิดพื้นที่ผิวจราจรได้ประมาณเดือนตุลาคมนี้ และในการก่อสร้างจะยังไม่รื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธินเนื่องจากต้องทำการรื้อย้ายระบบสาธารณูปโภคในถนนพหลโยธิน บริเวณแยกรัชโยธิน มุ่งหน้าห้าแยกลาดพร้าวก่อน โดยจะใช้เวลาประมาณ หก เดือน ทำให้ต้องเลื่อนปิดแยกรัชโยธิน และรื้อสะพานประมาณเดือนเมษายน ถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงที่โรงเรียนยังปิดเทอม การจราจรอาจจะเบาบางลงพอสมควร อย่างไรก็ตามขณะนี้บนสะพานข้ามแยกรัชโยธินมีช่องการจราจรทั้งหมด สี่ ช่องไปกลับ ด้านละ สอง ช่องทาง ส่วนพื้นราบบริเวณเชิงสะพานทางขึ้นลงจะมีด้านละ สอง ช่องทาง บริเวณใต้สะพานรัชโยธินมี สาม ช่องจราจร ทั้งนี้ระหว่างการก่อสร้างจะต้องมีการวางแบรีเออร์เพื่อล้อมพื้นที่การก่อสร้างในช่วงแรกจะเริ่มทุบทำให้ถนนรัชดาภิเษกบริเวณของแยกรัชดารัชโยธินเหลือให้รถสัญจรได้เพียงละ ด้านละสองช่องจราจร
ไปดูเรื่องของปริมาณขยะกันบ้างนะคะ โดยทางสำนักการระบายน้ำค่ะ กรุงเทพมหานครก็เปิดเผยนะคะว่าพบว่าปริมาณขยะนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องในคูคลองระบายน้ำ ซึ่งก็จะเป็นผลดีในช่วงของการรับมือการเร่งระบายน้ำในช่วงที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะ จากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะที่พบว่าการระบายน้ำตามคูคลองระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ เนื่องจากมีการทิ้งขยะลงในแม่น้ำคูคลอง รวมทั้งการเติบโตของวัชพืชจำนวนมาก ส่งผลให้กีดขวางทางน้ำและขยะบางส่วนไปติดตะแกรงระบายน้ำทำให้น้ำระบายได้ล่าช้า ทางกองระบบคลองสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าปัจจุบันมีเจ้าหน้าที่ของสำนักการระบายน้ำและสำนักงานเขตได้ดำเนินการออกเก็บขยะและวัชพืชในแม่น้ำคูคลองทุกวัน โดยในปีที่ผ่านมาสามารถเก็บขยะและวัชพืชได้กว่า สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งปัจจุบันจากความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนที่มีการรณรงค์ไม่ทิ้งขยะลงในคูคลองระบายน้ำทำให้ปริมาณขยะในแต่ละวันมีแนวโน้มที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการขุดลอกคูคลองเพื่อเปิดทางระบายน้ำเป็นระยะเพื่อให้น้ำสามารถระบายสู่แม่น้ำสายหลักได้อย่างรวดเร็วลดปัญหาน้ำท่วมขังในช่วงที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะ
และสำหรับในระยะนี้นะคะทางกรุงเทพมหานครค่ะได้มีการวางแผนในการต้อนรับนะคะกับทางฝนที่เกิดจากอิทธิพลของพายุหวามกอทำให้เกิดฝนตกหนักในระยะนี้ทางกรุงเทพมหานครมีการพร่องน้ำในลำคลองสายสำคัญต่างๆนะคะเพื่อเป็นการรองรับน้ำฝนที่ลงมา นายสัญญาชีนิมิตปลัดกรุงเทพมหานครกล่าวถึงการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่กรุงเทพมหานครในระยะนี้เป็นผลมาจากฤทธิ์พายุหวามกอซึ่งหนึ่งในมาตรการรับมือน้ำฝนคือการพร่องน้ำในคูคลองต่างๆทั่วกรุงเทพมหานคร โดยในเวลานี้ได้เตรียมความพร้อมทั้งอุปกรณ์และบุคลากรไว้อย่างเต็มที่ได้พร่องน้ำในคลองสายหลักได้แก่คลองเปรมประชากรคลองลาดพร้าวคลองแสนแสบคลองทวีวัฒนาคลองบางกอกใหญ่และแก้มลิง โดยได้วางเรียงกระสอบทรายริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและบริเวณท่าเรือพร้อมสำรองกระสอบทรายไว้จำนวนสี่ล้านใบสำหรับป้องกันน้ำจากแม่น้ำไหลเข้าพื้นที่เสริมประสิทธิภาพบ่อสูบน้ำสถานีสูบน้ำในพื้นที่จุดเสี่ยงน้ำท่วม อาทิบริเวณถนนสุขุมวิทซอยลาซาและแบริ่งถนนพระรามเก้าซอยเจ็ดแยกอสมท ถนนอโศกมนตรีโดยมั่นใจว่าหากฝนตกหนักเกินหกสิบมิลลิเมตรจะใช้เวลาในการระบายน้ำจนแห้งไม่เกินสองชั่วโมง ทั้งนี้ได้สั่งกำชับให้สำนักการระบายน้ำประสานงานกับหน่วยงานภายนอกที่ดำเนินการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมทั้งจังหวัดปริมณฑลที่มีพื้นที่รอยต่อกับกรุงเทพหากต้องการความช่วยเหลือขอให้ประสานมายังกรุงเทพมหานครทันทีโดยเฉพาะในพื้นที่บริเวณอนุสรณ์สถานจังหวัดปทุมธานีถนนสุขุมวิทและบางนา ส่วนการจัดการปัญหาขยะนายสัญญากล่าวว่ากำชับการจัดเก็บขยะในคูคลองบริเวณประตูระบายน้ำต่างๆเนื่องจากที่ผ่านมาเป็นอุปสรรคในการระบายน้ำอย่างมากซึ่งจากการรณรงค์อย่างต่อเนื่องพบว่าขยะชิ้นใหญ่ลดลงประมาณร้อยละห้าสิบแต่ขยะทั่วไปยังคงมีปริมาณมากอย่างไรก็ตามระบบระบายน้ำของกรุงเทพมหานครสามารถจัดการน้ำท่วมขังได้ภายในสองชั่วโมงจึงขอยืนยันว่าจะไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมขังข้ามคืนจนส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างเด็ดขาดแต่สำหรับในระยะนี้ขอให้ประชาชนวางแผนการเดินทางเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรจากฝนตก
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้แล้วนะคะที่กิจกรรม Bangkok Car Free Day สองพันสิบห้า จะเปิดฉากขึ้นค่ะซึ่งทางกรุงเทพมหานครและตำรวจจราจรนะคะเตรียมปิดการจราจรในบางเส้นทางเพื่อเตรียมพื้นที่ของการจัดงานนี้ค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ทางกรุงเทพมหานครจะดำเนินการจัดการจัดงาน Bangkok Car Free Day สองพันสิบห้า โดยจะมีการปิดการจราจรถนนหน้าพระลาน ตั้งแต่แยกท่าช้าง ฝั่งประตูมหาวิทยาลัยศิลปากร ถึงแยกป้อมเผด็จถนนพระธาตุ ตั้งแต่ถนนหน้าพระลานถึงถนนพระจันทร์ ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาของวันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายน ถึงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ โดยจะมีกิจกรรมต่างๆบนถนนตลอดวันอาทิตย์ นอกจากนี้นะคะ ภายในงานจะมีการปั่นจักรยานตามเส้นทางจักรยานที่กรุงเทพมหานครได้จัดทำขึ้น รอบเกาะรัตนโกสินทร์ระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตร ซึ่งมีจำนวนจักรยานที่จะเข้าร่วมโครงการประมาณ สองหมื่น คัน โดยจะเริ่มปั่นตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกา ถึงบริเวณพิธีการประมาณ สิบ นาฬิกา เริ่มต้นจากบริเวณท้องสนามหลวง ใช้ถนนมหาราช มุ่งหน้าถนนพระอาทิตย์ ถนนพระสุเมรุ ถนนตะนาว เข้าสู่ถนนราชดำเนินกลาง วนรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เข้าถนนตะนาว มุ่งหน้าสี่แยกสี่กักพระยาศรี เข้าถนนบำรุงเมือง ถนนกัลยาณมิตรไมตรี เลี้ยวเข้าถนนสนามชัย ถนนมหาราช และกลับเข้ายังท้องสนามหลวง สำหรับการจัดการจราจรนั้นนะคะ ช่วงถนนที่มีขบวนจักรยานเคลื่อนผ่านจะมีการปิดการจราจรชั่วคราว เมื่อขบวนผ่านพ้นไปแล้ว ก็จะมีการเปิดเส้นทางให้สัญจรได้ตามปกติ สำหรับในช่วงที่มีการปิดถนนนั้น รถทัวร์ที่เข้ามารับส่งนักท่องเที่ยว จะไม่สามารถเข้ามาในถนนรอบสนามหลวงได้ ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ท้องที่จึงจัดระบบการเดินรถสำหรับรถทัวร์ใหม่ เพื่อลดผลกระทบด้านการจราจร โดยรถทัวร์ที่เข้ามารับส่งนักท่องเที่ยวจะสามารถใช้ถนนราชดำเนินใน และตรงไปจอดรับส่งนักท่องเที่ยวบริเวณหน้าศาลฎีกา และให้วนรถออกไปด้านถนนกัลยาณมิตรไมตรี ถนนบำรุงเมือง เนื่องจากว่ารถทัวร์นั้นมีขนาดใหญ่ หากมีการปล่อยให้เข้าไปวิ่งรอบสนามหลวง จะส่งผลให้การจราจรติดขัดเป็นอย่างมาก พร้อมแนะนำประชาชนนะคะที่ไม่มีความจำเป็นให้หลีกเลี่ยงเส้นทางโดยรอบสนามหลวง เพื่อลดผลกระทบด้านการจราจรค่ะ
และเพื่อเป็นการสนองนโยบายนะคะรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครที่น่าอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะทางสำนักงานเขตหลักสี่ได้มีการรวมพลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดจัดกิจกรรม Big Cleaning อย่างต่อเนื่อง ฝ่ายรักษาความสะอาดสำนักงานเขตหลักสี่ยังคงรวมพลังเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจ Big Cleaning กันอย่างต่อเนื่องโดยมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ในหลายจุดเพื่อทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์สถานที่ต่างๆของเขตหลักสี่ให้มีความเป็นระเบียบสวยงามและปลอดภัย อาทิจัดพนักงานทั่วไปดำเนินการล้างทำความสะอาดจุดผ่อนผันบริเวณซอยวิภาวดี หกสิบสี่ และที่ถนนกำแพงเพชร หก ตั้งแต่แยกหลักสี่ถึงโรงแรมมิราเคิลซึ่งได้ดำเนินการล้างทำความสะอาดเพื่อช่วยลดฝุ่นละอองจากการสร้างรถไฟฟ้า นอกจากนี้ในช่วงฤดูฝนซึ่งประชาชนอาจเป็นกังวลในเรื่องน้ำท่วมขังทางสำนักงานเขตก็ไม่ได้นิ่งนอนใจได้จัดพนักงานทั่วไปประจำเรือเก็บขนขยะและนายท้ายเรือดำเนินการช้อนขยะเก็บขยะและกำจัดวัชพืชบริเวณคลองเปรมประชากรที่ชุมชนตลาดบางเขนและชุมชนร่วมพัฒนาเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้กีดขวางทางระบายน้ำและดำเนินการช้อนขยะหน้าตะแกรงระบายน้ำบริเวณสถานีสูบคลอง ขออภัยค่ะทางสถานีสูบน้ำคลองตาอูดเพื่อเปิดทางน้ำไหลตามนโยบายของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ต้องการให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืน
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะในการพัฒนาบุคลากรของกรุงเทพมหานครค่ะโดยทางกรุงเทพมหานครได้มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการอบรมในหลักสูตรมหานครรุ่นที่สี่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการบริหารงานพัฒนาเมืองต่อไปค่ะ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีปิดและมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้าอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการบริหารงานพัฒนาเมืองรุ่นที่สี่หรือมหานครรุ่นที่สี่ที่อาคารศรีจุลทรัพย์ถนนพระรามหนึ่ง ทั้งนี้นะคะในการอบรมหลักสูตรมหานครรุ่นที่สี่โดยวิทยาลัยพัฒนามหานครและมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชร่วมกันจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนวิจัยและการพัฒนาเมืองซึ่งเป็นหลักสูตรที่ต้องผ่านการอบรมด้านการบริหารจัดการและการพัฒนาเมืองหลักที่สำคัญของประเทศในอาเซียนการบูรณาการระบบการขนส่งสาธารณะและโลจิสติกส์รวมไปจนถึงการเวิร์กช็อปการพัฒนาเมืองในด้านต่างๆซึ่งมีการศึกษาดูงานทั้งในประเทศและต่างประเทศใช้ระยะเวลาในการอบรม ห้า เดือนมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ คนประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน โดยทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าการอบรมในครั้งนี้เป็นการเสริมความรู้ความเข้าใจในการบริหารงานและคาดหวังว่าผู้เข้ารับการอบรมจะสามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปปรับใช้ในหน่วยงานของตนรวมทั้งร่วมกันบริหารพัฒนากรุงเทพมหานครต่อไปค่ะ
สำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ สิบเจ็ด กันยายนค่ะจะเป็นการครบรอบหนึ่งเดือนของการเกิดเหตุระเบิดรุนแรงที่ราชประสงค์ซึ่งสำหรับนะคะทางเขตวัฒนาค่ะเป็นอีกหนึ่งเขตที่มีแหล่งพาณิชยกรรมแหล่งใหญ่ของกรุงเทพมหานครได้มีการให้ความสำคัญโดยการให้ประชาชนผู้ประกอบการในพื้นที่เฝ้าระวังและสอดส่องเฝ้าระวังภัย สำนักงานเขตวัฒนาได้สร้างความร่วมมือในการเฝ้าระวังสอดส่องดูแลความเรียบร้อยตลอดจนเพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนด้วยการจัดประชุมสัมมนาผู้แทนจากอาคารห้างสรรพสินค้าโรงแรมโรงพยาบาลและสถานประกอบการย่านซอยสุขุมวิท หนึ่งถึงยี่สิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่ง จัดประชุมที่ห้องประชุมอาคารศาลาไทย โรงแรมแอมบาสเดอร์ โดยมีวิทยากรจากกองพันทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ สถานีตำรวจนครบาลลุมพินี สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ และสถานีดับเพลิงคลองเตยมาบรรยายให้ความรู้ ในการเฝ้าสังเกตการณ์ การป้องกันภัย และการเผชิญเหตุเบื้องต้น ว่าที่ร้อยตรีบุญธรรมหุยประเสริฐผู้อำนวยการเขตวัฒนากล่าวว่าเขตวัฒนาเป็นเขตที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ชั้นในของกรุงเทพมหานครเป็นเขตเศรษฐกิจแหล่งพาณิชยกรรมขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ตามแนวถนนสุขุมวิท ประกอบไปด้วยร้านค้าร้านอาหารนานาชาติสถานประกอบการสถานบันเทิงและแหล่งให้บริการด้านอื่นๆอีกจำนวนมากซึ่งเป็นที่รู้จักและยอมรับจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทำให้มีผู้คนหลากหลายสัญจรผ่านยากแก่การเฝ้าระวังของเจ้าหน้าที่การสร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคเอกชนในการมีส่วนร่วมเฝ้าระวังภัยในพื้นที่ในภายหลังการร่วมประชุมสร้างเครือข่ายในครั้งนี้ทุกภาคส่วนจะมีส่วนร่วมในการดูแลสอดส่องวัตถุต้องสงสัยบุคคลที่มีพฤติกรรมน่าสงสัยตลอดจนภัยต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถช่วยกันสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวซึ่งจะส่งผลให้เศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อีกด้วย
ส่วนกรณีของตึกร้างย่านสาทรนะคะที่เคยมีผู้พบศพชายเสียชีวิตรวมถึงก็มีคนเข้าไปลองของในตึกนี้จนต้องมีการประกาศห้ามเข้าไปในตึกนะคะล่าสุดทางเจ้าของตึกร้างย่านสาทรก็เตรียมเอาผิดกับกลุ่มคนที่แอบเข้าไปภายในตึกร้างโดยให้เหตุผลนะคะว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและละเมิดสิทธิส่วนบุคคลค่ะ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าพบศพชายคนหนึ่งในตึกร้างย่านสาทรจนกลายเป็นข่าวแล้วก็มีผู้คนต่างพากันเข้าไปลองของจนทางสำนักโยธากรุงเทพมหานครได้ประกาศเตือนว่าห้ามเข้าไปในตึกร้างแห่งนี้เพราะเป็นอันตรายแต่ก็ยังคงมีผู้ลักลอบเข้าไปอย่างไม่ขาดสาย ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานายพันศิษย์ต่อสุวรรณกรรมการผู้จัดการบริษัทรังสรรค์แอนพันศิษย์สถาปัตย์จำกัดลูกชายของนายรังสรรค์ต่อสุวรรณเจ้าของตึกดังกล่าวได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวโดยระบุว่าเตรียมเอาผิดกับผู้ที่ฝ่าฝืนแอบลักลอบเข้าไปในตึก โดยใน เฟซบุ๊ก เจ้าของอาคารดังกล่าวนะคะชี้แจงว่ามีคนเป็นจำนวนมากที่ละเมิดสิทธิคนอื่นโดยไม่คิดเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องทำเพราะมีการกระทำผิดละเมิดสิทธิ์บ่อยๆซ้ำร้ายยังไปชักชวนให้คนอื่นมาอีกอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับอาคารแห่งนี้ได้ถูกทางสำนักการโยธากรุงเทพมหานครออกคำสั่งเด็ดขาดห้ามให้ใครเข้าไปภายในตัวอาคารเนื่องจากโครงสร้างอาคารที่ถูกปล่อยร้างมานานอาจพังถล่มถล่มลงมาได้ตลอดเวลารวมไปจนถึงปัญหาอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยแต่ก็ยังมีกลุ่มคนบางกลุ่มรวมไปถึงไกด์นำเที่ยวนำนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปภายในอาคารโดยมีการเรียกเก็บค่าขึ้นอาคารอีกด้วยค่ะ
และอีกไม่กี่วันนี้นะคะจะถึงวันอนุรักษ์คูคลองแห่งชาติค่ะทาง MetroTV ได้มีการเตรียมนะคะจัดทำซีรีส์เกี่ยวกับคลองในกรุงเทพมหานครในตอนแรกเราจะเสนอวันอนุรักษ์คูคลองแห่งชาติกับคลองแสนแสบติดตามได้จากรายงานค่ะ
ในกรุงเทพมหานคร คลองนับเป็นองค์ประกอบสำคัญของการสร้างบ้านแปลงเมืองมาแต่สมัยโบราณ โดยในช่วงรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สาม มีการขุดคลองใหม่และขุดซ่อมแซมคลองเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือคลองแสนแสบ ซึ่งขุดขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม เมื่อปี สองพันสามร้อยแปดสิบเพื่อเชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำบางปะกงเข้าด้วยกัน โดยใช้อำนวยความสะดวกในการขนส่งอาวุธยุทโธภัณฑ์ กำลังรบ และเสบียงอาหารไปยังเวียดนามในรัชกาลสงครามอานามสยามยุทธ นอกจากนี้ยังใช้ประโยชน์ในด้านการอุปโภคบริโภค รวมถึงการเกษตรกรรม ซึ่งภายหลังคลองแห่งนี้กลายเป็นเส้นทางเดินเรือไปมาค้าขายที่สำคัญของราษฎร จนกระทั่งปัจจุบันมีความสำคัญด้านการเป็นเส้นทางเดินเรือโดยสารของกรุงเทพมหานครชั้นในเป็นหลัก แต่ด้วยสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียสะสมมาเป็นเวลานาน ซึ่งก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ภาพของคลองแสนแสบในสายตาของคนทั่วไป เป็นคลองน้ำเสียสายใหญ่ที่ยาวที่สุดของกรุงเทพมหานคร แตกต่างจากในอดีตที่น้ำในคลองแสนแสบเคยใสแจ๋วและสวยงามอย่างสิ้นเชิง จนกระทั่งประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีกลุ่มผู้รักน้ำที่ประกอบไปด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้น ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ปลัดกรุงเทพมหานคร กองทัพบก และสถาบันการศึกษาทั่วกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้รวมตัวกันภายในชื่อว่า โครงการรวมใจพักรักคลองแสนแสบ รวมพลังกันจัดกิจกรรมพัฒนาคลองแสนแสบให้สะอาดโล่งเตียนขึ้น จนเรือสามารถแล่นผ่านได้ซึ่งในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงเสด็จประพาสทางชลมารคเพื่อตรวจสภาพคลองแสนแสบ และเยี่ยมประชาชนสองฝั่งคลอง จากท่าน้ำสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ไปจนถึงประตูน้ำท่าไข่จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นระยะทางกว่า เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร ใช้เวลา ห้าถึงหก ชั่วโมง โดยคำกราบบังคมทูลเชิญของชมรมรวมใจพัก รักต้นไม้ แม่น้ำลำคลอง และสิ่งแวดล้อมซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันขององค์กรและบุคคลที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมพัฒนาคลองแสนแสบ เพื่อเป็นตัวอย่างของการย้อนกลับมาให้ความสำคัญแก่แม่น้ำลำคลองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการเสด็จประพาสทางชลมารคในครั้งนั้น สร้างความปลาบปลื้มปิติแก่ประสบนิกรตลอดเส้นทางอย่างถ้วนหน้าหาที่สุดมิได้ และเป็นที่มาของความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่จะสืบสานพระปณิธาน และพระดำรัสของพระองค์ที่ว่าคลองแสนแสบเป็นคลองสำคัญในประวัติศาสตร์ที่สมควรได้รับการดูแลรักษาต่อไป และด้วยเหตุนี้คณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปี เป็นวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ ซึ่งในปีนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้มอบหมายให้สำนักการระบายน้ำ สำนักสิ่งแวดล้อมและสำนักงานเขตต่างๆ จัดกิจกรรมพัฒนาคูคลองสำคัญในพื้นที่ เพื่อปลุกจิตสำนึกที่ดีให้แก่ประชาชน รวมถึงเพื่อเป็นแบบอย่างของการอนุรักษ์คูคลอง และเพื่อสนองพระราชปณิธานอันดีของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการดูแลรักษาคลองแสนแสบ ที่เปรียบเป็นดังเส้นเลือดของกรุงเทพมหานครสืบไป ทีมข่าว MetroTV รายงาน
ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการอนุรักษ์เรื่องของคูคลองซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญของพี่น้องชาวกรุงเทพด้วยนะคะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะไปติดตามคอลัมน์บอกกล่าวเล่าเรื่องกรุงเทพมหานครค่ะ
ฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลเขตบางกอกน้อย นำเจ้าหน้าที่เข้าฉีดพ่นสารเคมีกำจัดยุงลาย เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก ที่แคมป์คนงานหลังห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัส สาขาปิ่นเกล้า และบ้านผู้ป่วยแขวงศิริราช เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาเขตดุสิต เข้าซ่อมแซมทางเดินเท้าที่ชำรุด บริเวณถนนนครชัยศรีเขตดุสิต ฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสวนสาธารณะเขตบางนา ร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุข สามสิบสอง ออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ที่วัดบางนาใน เจ้าหน้าที่ประจำประตูระบายน้ำเขตบางกอกใหญ่ เข้าแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในเขตพื้นที่ จนระดับน้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติ นางสาวรจนา พิริยะอานนท์ ผู้อำนวยการเขตบึงกุ่ม มอบหมายงานให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธา เข้าแก้ไขปัญหาท่อระบายน้ำอุดตัน บริเวณซอยนวมินทร์ หกสิบแปด หมู่บ้านธนสิน
ในช่วงนี้นะคะมาติดตามฝนฟ้าพยากรณ์ค่ะ ตลอดทั้งวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังจากพายุดีเปรสชันหวามกอยังคงปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและประเทศกัมพูชาประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้มีกำลังแรง โดยลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีฝนตกเป็นบริเวณกว้างกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนในบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา และภูเก็ต ระมัดระวังอันตรายจากสภาวะฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก รวมถึงฝนที่ตกสะสม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังในการเดินเรือในช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไว้ด้วย
ตรวจสอบสภาพอากาศรายภูมิภาคกันบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่ภาคเหนือกันก่อนค่ะ ภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากทางบริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่วนภาคกลางมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ในภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
ลงไปกันที่ภาคใต้กันบ้างนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร
ในภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
และสำหรับนะคะฝนที่ตกหนักลงมาในระยะนี้ค่ะให้คุณผู้ชมขับรถได้มีความระมัดระวังนะคะป้องกันถนนลื่นด้วยค่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ามาติดตามต่อค่ะ